พระพุทธเจ้าก็ คงจะมองแล้วล่ะว่าขนาดไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าทำกรรมอย่างเนี้ย เปลี่ยนไม่ทันแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วแค่100 ปีก็แทบจะเปลี่ยนไม่ทันอยู่แล้วไง แค่100 ปีเนี่ย ถ้าไม่เจอมรรคแปดถ้าไม่เข้มงวดนะมันแทบจะเปลี่ยนไม่ทันอยู่แล้ว เพราะสังสารวัฏเนี่ยก้อนต้องเบิ่มเนี่ยเราแหมมาจิตเดีย ใช่ไหม จะมาเปลี่ยนกัน100 ปี นะ ดังนั้นนิสัยคนเนี่ยเปลี่ยนยากถ้าไม่แบบมาตั้งใจเสพครบ ใช่ไหม วางความเห็นเดิมๆเก่าๆแล้วก็ เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดังนั้นการหยั่งลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นเครื่องวัดอันหนึ่งเลยที่มาตรฐานเลยอันหนึ่งที่ พระเจ้าถึงวางเอาไว้ว่าคนคนนี้เนี่ยกำลังเป็นโสดาบันแล้วนะ เพราะถ้ามันวางไม่ได้เนี่ยโอ้มันไม่ได้เลย มันจะเคลือบแคลงแล้วมันจะยังหยิบคนโน้นก็ดีคนนี้ก็ดีนั่นก็ดี มันจะเอาหมดไง นะ ซึ่งถ้ามาดูเทียบว่าพระเจ้าเนี่ย เก่งยังไงเนี่ย เทียบชั้นไม่ได้เลยนะ เท่ากับว่าพระเจ้าเนี่ยท่านยกท่านเองเลยคนเดียวในโลกธาตุเนี่ย แต่ถ้าคุณยังคิดว่ามีใครเสมอเหมือนกับท่านแม้สักนิดหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ละ นะ ศรัทธาสัมปทาเธอไม่เต็ม ว่าไปแล้วก็เหมือนพระเจ้าท่านยกตัวท่านเองแต่ก็ท่านเก่งจริงท่านก็จะยกตัวท่านนะ เพราะใครจะรู้ว่าท่านเก่งยังไงนอกจากท่านบอกมาใช่ไหม ว่าท่านเนี่ย กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งการพูด นะคำเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล คำสอดรับไม่ขัดแย้งกันคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ที่ทำได้ มันเป็นการชี้เลยว่า ท่านยกตัวท่านเลยว่าท่านคนเดียวเท่านั้นที่พูดถูกที่เหลือไม่ใช่ นะ ถ้าเป็นคนธรรมดาพูดก็โอ้โห ยกตัวนะอีโก้ นะยกตนข่มผู้อื่น แต่พระพุทธเจ้าท่านเก่งจริงอ่ะ มันมีคนคนหนึ่งในโลกที่เก่งที่สุดนะอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วจะว่าไงใช่ไหม นั้นถ้าไม่เชื่อว่าคนคนนี้ เก่งจริง นะ อันนั้นก็คือศรัทธาสัมปทาไม่เต็ม แต่อย่าลืมว่าศรัทธาที่หยั่งลงมั่นเนี่ยหยั่งลงมั่นในพระธรรมไง นะการฟังธรรมเนี่ยทำให้ศรัทธามันบริบูรณ์ขึ้นมา พอเราไม่เคยฟังธรรมไม่เคยเสพครบเราจะรู้ได้ไงว่าพระธรรมของพระองค์เนี่ยละเอียดถี่ถ้วนปราณีต เราสืบค้นอนาคามีมาปีหนึ่งเราเห็นความปราณีตความแยบคายของคำพระพุทธเจ้าไหม เห็นเลยเห็นความแยบคายทั้งที่โอ้โหพระสูตรก็เดิมๆเนี่ยมีแค่ไม่กี่สิบพระสูตรเนี่ยมีเท่านี้แหละนะ เรากี่ร้อยหัวเข้าไปลุมเนี่ยยังเก็บกันไม่หมดเลยใช่ไหม